นี่ไง POOMpoom
ว่าไง
พลังกู mid lane
ทำไม
ถ้ากูหยิบทวิตเฟสเชื่อกูกูเจอเซต
ก็จะเป็นมันเป็นทารอนนะมันโดดข้ามทหารได้เนี่ย
เป็นแทรอนแทน
ฮะ
ตัวข้ามเตะ
กูกด รู้อะที่ไม่ใช่ assassin อะกูเจอ assassin หมดอะกูกดตัวเวทที่ต้องใช้ position กูเจอ assassin ตลอด
โชคดีสหาย
หัวในกันน่าจะตายเสร็จแล้ว แล้วกูแบกลองลุนไปด้วย
อู้
เตรียมคุก
เฮ้ยท่าเก่า
ไอ้เท่ง
ท่าเก่า
เหมือนไคจูเลยอ่ะ
ใช่ใช่สวย
รถไฟรถไฟ เอาเปล่า
ตอนเด็ก
นายหมดนายหมด
ไม่ได้ครับ
ก็ล้างมาสุดท้าย
เฮ้ย
เฮ้ยโดดแย่ง
อ้าว
ไปแล้ว
นี่ก็
ไปไหนอะ
น่าจะไปไหนอะ
ตูม
ในกลับที่เดิม
ไม่มีแล้วสินะสกันเนอร์ที่เดินเก็บคิตตัน
จริง
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีเนื้อซื้อเงินห้าบาทต่อต้นเกม
เออ
โอ้ยห้าบาท
ไม่มีแล้ว
ก็
สกายนั่นมันฟูลเคลียร์แล้ววะ
มาป่ะภูมิ
มา
ภูมิเอา
เอ๋อมันถอยวะ
โอเค
น่าจะรู้อะ
มันรู้ดิ
อืม
น่าจะรู้แล้ว
เอาก่อนละ ออกสกายเนอร์นะยังไม่โผล่เล่นสักเล่นเลย
อืม
เออ สวย
ต้องจะปวดล่าง รถรถถัง
แปดอะไรวะน่ะ
อะไรวะ
อยู่กลางกลางเนี่ย
แพนิคจัดอะ อยู่กลางใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
โอเค
เทเลพอร์ต
ไปเลย
เทเลพอร์ตแฟด
สวยอยู่
เอ๊ะสโลว์ด้วยเหรอ
คิวสโลเนี่ย
เพิ่งรู้
ดับเบิลยู ก็สโลนะ
อืม
แต่นั้นได้อยู่อะไร
แต่มาจะหมดตอนนี้มาหมดละ
ไม่น่าแฟดเมื่อกี้
โอ้ไปใช้มานานเท่าไหร่เดือนหกเจ็ดป่ะ
ประมาณนั้น
ทำไงดีวะ
รีบ เรียนตีแล้ว
แปด เฮ้ยเดี๋ยวเขาป้อม
โอ จี สกาเนอร์
คลาสสิก
โอ จี สกาเนอร์ท็อป
มันต้องโดนดึงเข้าป้อมเดี๋ยววะแล้วแต่งไปไหนนะ
นะ
มานี่
เออแต่ระยะที่ตอนนี้มันไกลกว่าแบบเดิมเลย
ไกลอยู่อะ
ไกลกว่า
แต่มีค่าไล่ที่นานอยู่
ใช่มีค่าได้นานแล้วก็ประเด็นคือมันทำ
ว่า
damage เพิ่มไม่ได้ด้วยอะเมื่อก่อนเราแบบ spam Q ได้อะเราโคตรแรงอะอันนี้คือแบบ Q แล้วเราทำอะไรแทบไม่ได้นอกจาก W
ดีแล้ว
อืมมันก็แรกๆกันอะเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนอะแรงกว่านี้เยอะ
เมื่อก่อนแรง
ใช่เมื่อก่อนอะไรตอนนั้นแบบโดน ulti อะแบบโดนทีเจ็บแน่ๆอะแต่อันนี้คือแบบพอเรา ulti ปุ๊บเราทำ damage ไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยสุดยอด
ป่วยปิงขึ้น
โดน
เหมือนแบบจับให้เพื่อนเล่นอย่างเดียวเลยอะ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เออ
มันโกนอะไรกันข้างบน
ทารอนหายทารอนเดินขึ้นบน
แม่งก็เป็นแท้งกับแท้งได้ไอ้เหี้ยต่อย
แรงจังวะสกิล
สาธารณ
ไม่มี ulti มอไซค์มอ
ไปละ
ขึ้นบน
ไซค์ไม่มี ulti
ทารอนขึ้นบนกูไม่ได้ไปนะ
อืม
ทารอนมีอีกไนไม่มีไน
หมดวิชั่นโหย
ไม่โดน
โอ้ยหมดวิชั่นเมื่อกี้
ไม่ไปหกแล้ว
โดน
สวยแล้ววะทารอนสวยอีกนิดเดียว
รอดได้นะมีสองเลย
ทารอนหาย
ดูให้มันจะมา มามา
มามาเป็นบล็อกไว้อยู่
ทารอนหายเด้อ
ใหญ่
พลาสติกโคตรดี
เอาสิทำอะไรได้
ทำ damage หลังจากที่
ติด มันก็ติดพิษอะ
ติดมันเลือดไหลอ่ะ
เออ
เออ
ติดพิษติดเรื่องอะไรตอนแรกก็งงว่าทำไมมันมีพิษได้วะอ๋อมัน
อืม
จริง
คือการสั่นสะเทือน
ฮัลโหลฮัลโหลโอเค
เออเควก
โอ้ Discord เนาะ
เออ
ไปมากลางนะ
เฮ้ยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
อยากให้ไป
ไปเดินลง
มาละมาละ
ทารอนไปทารอนเสียตีไปแล้วเอ้ยทารอนเสียอีกไนตียัง
น่าโดนนะ
ใจดีไม่เป็นไรให้อภัยหมูปิ้งอร่อย
ไม่ไหวโดนเบิร์ดก่อน
ไม่ไหว
เทนเนอร์และสนุก เฮ้ยไอ้สิเซล่าไม่ใช่ชื่อชื่ออะไรวะเซนน่า
แบบนี้ละเซ็นหน้าจำหน้าของกู
ไปไป
ไปไป เอาปะ
ถอยถอย
หินมันแรงเนี่ยมันนะ
แรง <laughs> เราออกชีนด้วยมั้งมันเลยแรงขนาดนั้น
เบอร์
ยายนม
เข้าปะ
มามา
กำลังไป
แรก แรกผม
เราลองหาอดีตตัวเองภาษาตัวเองเลยมา
ไปน่ากำลังไปนะ
ไปตายแล้ว
ไปตาย
ทารอนกำลังมา
ไม่เป็นไรถ้าเรามาเดี๋ยวเราจับให้ ไหนได้เลย
ไปแล้ว
โอ้
เจ้า ตีทันด้วย
ไอ้เชี่ยกลับไปโดอีกแล้ว
อันนี้ทุกคนเงียบเหรอหรือว่าอะไรวะ
อ่า
ฮะ
กำลังบวกอยู่
ตึงตึงตึง
เฮ้ยไฟมา
กำลังบวกอยู่
มีขอดหน้าเมื่อกี้กูเปิดมาอยู่แต่พูดแล้วไม่ไม่ติด
เคียวไดมอนด์มอสโอโน่
ใช่ หมดเลยหมดเลยสาม
ได้ได้ได้
ไปเดินตัดกำแพงออกป่ะ
ไว้เชี่ย
โดน
โดนละโดนละ
ไม่นะแชมป์
ผมก็คิด
ทารอนไปนะ ดันบ้านนะทารอนน่าจะไป
เฮ้ย โดนเฉย
กัน
ทารอนอยู่บนทารอนอยู่บนเดี๋ยวไปมังกร
It's okay it's okay
ไฟฟ้าก็หวะชิว
กูขอดันคลิปก่อนนะ
มาเลย
ๆเอ้ยดันบ้านไปเลยเดี๋ยววะถึงแล้ว
ถ้าลองดีไงนะ
โอเค
เดี๋ยวกูเข้าไปตีบ้านเลยปะที่ไม่ต้องเข้ากูตี
แปลกนะ
เฮ้ยรถไฟมาแล้ว รถไฟไกลเมืองกาญนะไม่รู้ป่ะ
เทเลพอร์ต
ไปบนกัน
ตกใจเลยหาย
ร่างหาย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 
เอาละ
ทารอนหาย
เจเซมล่าอยู่
ไปหา
เอาละเอาละ
ไปก็หาย
ไปมาแล้ว
ไปขึ้นไปมัน
อ่ะล่าสุดอยู่กลางไหมครับ
อยู่ไหนอยู่บนเนี่ย
ไหว
เออช่องมัน
เฮ้ยดิฟดิฟ
เกิดอะไรวะ
มันหามัน
สวย เรียบเลย
มีบอร์ด ถึงถึง
สวย
เยอะ
ตาร่อนขึ้นบน
เยอะตัว
แฟดแฟดยังไงให้โดนอยู่ดีอะ อะไรวะ
อีกไนท์ ไปอีกไนท์
สแกนเนอร์แฟต
อืม
ใช่สกาเนอร์แฟด
ฝั่งเราอะ
แฟดยังไงให้โดน
เออแฟดแล้วก็โดนอยู่ดี
เหมือนกู
อืม
อุ้ยบอลแฟนเสร็จแล้ว
ได้ดีมันเป็น มาแล้ว อาร์ เค พีเป็นไป
โอ้
เอ้าเลือกสายก่อนเหรอ
ไม่ทัน แต่ ดับเบิล ก็ไม่ทันเมื่อกี้
ข้างล่างไหวปะเรามี teleport
ไฟหมดไฟจบแล้ว
<laughs> เห็นคุมสถานการณ์อยู่ไง
เฮ้ย
ไปไม่แล้ว
ไปหลังไปหลังพี่นะ
เอ้ายังรอดอยู่เหรอ
เอ๊ะเกี่ยวอะไรวะ
อืม
ไปรอด
อ๋อ
โอ้ย
อืมกลับมาพอดี
ไอ้เนี่ยมันเดือดเกิน
เนี่ยมันคือ Showmaker ที่สองเลยนะเว้ย
ไปรอด ช่วงเกิดที่สุด
โหเมเกอร์ที่สอง
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษที่เรียกผมว่าผู้นำเบต้า
เอ้าคุณเคลม Showmaker ปะเนี่ย
กูเหนือกว่า Showmaker กู Showwinner
เย
Showwinner
้
เอ้า
หายนะ
ไปเลย
อะไรเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอ้รู้แล้วรู้แล้วว่าอะไร
หนูหรือยัง
รู้แล้วไปแล้วครับ
สภาพไม่ดีอะ
มานาหมด
อุ้ยไม่
เสียดายเมื่อกี้มานาหมด
เออเวลามันน้อยไป
เฮ้ยแฟดตรง
แปดมาหาเพื่อนต่างงาน
แฟดตรง
กูเห็นนะไป ไปไปแล้ว
มาด้านบนนะ
ไปเดินลงมาด้วยนะ
อุ้ยเครียดเลย ตรงเนี้ย
กระโดด
ไม่น่า
ผมได้นะผมได้นะ
ไป
อะไรนะเริ่มไง
ไม่ถึงจะถามมามีแบบมอนแบบฝั่งไฟฝั่งท่ออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
มันยังมีคนรอบนี้
ไม่มี
อืม ไม่ได้ไฟไฟอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ๊ย
ไม่ใช่ผมไม่ทัน
โอ้โห
โคตรแรงเลยสัตว์เลย
แม่ง ดีลีทเจอ แปลกๆแล้ว
ไม่ไม่ดีอะ อันนี้อันนี้ไม่ดีจริงแล้ว
โคตรแรงอ่ะทารอนอ่ะ
ทำไมตายกันหมดเลยอะ
ทารอนมันแรงมาก มันแบบกระโดดใส่เราทีหายครึ่งหลอด
มาไป
น่าเสียบอลลอน
บาลอนแล้ว
ใช่ ทันปะวะ
ไม่นอน
เฮ้ยทัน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 
teleport teleport
ไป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 ต่อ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 
เดี๋ยว
ไม่ตาย
ไปไหนวะ
เฮ้ยดูมากนี่เฮียเต็งดนตรีอ่ะ
สมัยอะไรอะ
รอบมันแปลกอีกแล้วอ่ะ
ฮะ ครับอยู่ดีก็คดี
โอ้ไม่ทัน
ไม่
พลิกเฉย
ไม่ดี ไม่รอด
อ้าวตัวเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว ออกไปแล้ว อ๋อเซน่าแทงด้วยนี่หว่าเพราะว่าดูถึกจังวะ
อุ้ยเอา
เออ เออ
เอีย เอ้า
อ้าว
นานไปหน่อย เอาของเอาของ
เติมไว้
เหมือนเล่นเหมือนเล่นอารามอยู่ ไม่ไม่แปลกๆนะ
นาที
ไปทรมาน
เยอะลานเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวป่าไดมอนด์สมัยห้าไม่ได้ไม่ได้
ลงไป
อุ้ยต่อ
โอ้ไม่ทัน
ถอยได้ปะแค่นั้น
ไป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 
จะตายแล้วอ่ะ
ก็เด่นแดน
มัน
มันมันจริงดูเลือดดิ อะไรปะ ไม่ทัน
เสร็จละ
อ้ายหิวกันเกิน
โบ๊ะ
มันก็ไร
หมอไปตัวเดียว สวย
อยากได้มังกรอ่ะกูไม่อยากได้บ้านมันอ่ะ
แต่ไม่หนำ
อุปกรณ์สี่นี่ว่ะ
ไอ้อู่เลือดเท่าไหร่สามพันแปดกูสามพันสี่
ใช่ไหม
นี่อะไรทำไมเลือดเยอะอะออกเลยวะ
เอามาเอาแก๊ปมาไง
อ๋อแก๊ป
แบบใบมะ
อืม
แก๊ปแท็กซี่
อืม
แปลก
เฟกแท็กซี่
อ่ะ
ไปแท็กซี่ ขอลองนะ เอาครับ
แนวขอร้องขอคลิป
เฮ้ย
<laughs>
ไป
เอ้ย
อุ้ย
เชื่อไป โอ้
มีไม่ทัน
ว้าว
เอ้ย
แนบ
เนี่ยแหละครับเนี่ย
พาพาไปโคตรหาเลย
อะไรกันครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยจู่ๆมีแมงป่องออกมาจากกำแพง
เอาวางขั้นยอมให้โดนดึง
เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ ทีไม่บวกตลอดเวลาเลยเหรอ
อืมตาย
เสียชีวิตเลย
สวย
แต่ทำไมอ่ะ
บอลลอนสิบบอลลอนสิบวีนะ
แต่ทำไมอ่ะ เอ้า
<laughs>
ฮะแต่ทำไมอ่ะ
ไม่ ไม่ได้ว่าป้อมมันจะแตกง่ายขนาดนั้น
เบิร์ดเบิร์ดผิดตัวอะไรอีเวน
สกาเนอร์อยู่กู
ถูกไหมเป็นออก
เฮียไวซิ่ง
เป็นตัว ดูเขาต่อ
จบแล้วปะเนี่ย
จบแล้ว ไปเราขับ รถไฟได้ปะวะ
ไม่ได้แต่
ไม่ได้แต่ตีได้
ทำลายได้เพราะเป็นลิฟต์ไง
อ่าทำได้ แล้วก็หาย
ว้ายที่มีรถไฟนั่งว้าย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 
อะไรวะนะ
อ๋อชูก้าลืมเลย
อ๋อ โชว์โชว์ทำไม
ทันละ ทันละเบิร์ด
โชว์ทำไม